สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องน่าปวดหัวของข้างบ้านที่มักจะปั่นป่วนทางประเทศไทยด้วยการเคลมอะไรต่างๆ นานาว่าเป็นของตัวเองบ้างเป็นอะไรบ้างทั้งๆที่ของแต่ละของแต่ละอย่างหลาย ๆ อย่างเนี่ยเขาไม่เคยมีมาก่อน หรือบางงานบางอะไรที่มันเป็นลักษณะงานเทศกาลเขาก็ไม่เคยจัดมาก่อน แต่ว่าพอเห็นว่าของเราเนี่ยชาวต่างชาติรู้จักกันเยอะเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือบางอย่างอาจจะไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ก็ได้แต่ว่าก็สามารถสร้างชื่อให้กับทางประเทศไทย แล้วก็เป็นแรงดึงดูดเป็นเหมือนสิ่งที่เรียกนะครับเรียกนักท่องเที่ยวให้เข้าประเทศได้ เขาก็อยากจะทำด้วยความที่อยากจะแบบให้มีนักท่องเที่ยวมาเพื่อให้เป็นรายได้เข้าประเทศสังเกตนะครับ เวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาชอบชูธงเลยเลย แต่งตัวหรืออะไรที่เป็นแบบว่าเหมือนชุดไทยแล้วก็ชูธงก็คือเป็นแบบชุดไทยแหละ อาจจะมีการประยุกต์หรือว่าอะไรบางอย่างชูธงอย่างเดียวเลยนะครับโอ้โหไม่ไหวจริงๆเลยก็นั่นแหละเป็นเรื่องราวแล้วก็บางเรื่องเนี่ยเขาไม่ใช่แค่จะเคลมอย่างเดียวนะครับเขาเขาพยายามจะแย่งจริงๆโดยมีการนำเสนอต่อ UNESCO ในหลาย ๆ อย่าง แล้วก็โดนปัดตกไปหลาย ๆ อย่างเช่นกัน อย่างที่บอกนะครับว่าคือ UNESCO เนี่ยก็ไม่ใช่ไก่กาไม่ใช่แบบว่าอุ้ยพูดปุ๊บเชื่อปั๊บมันก็กระไรอยู่มันต้องมีหลักฐานทางทางประวัติศาสตร์ต้องมีบันทึกทางจดหมายหรือว่าสิ่งพิมพ์หรือสื่อต่างๆ ภาพข่าวในอดีต ไม่ใช่ว่าอยู่คุณอยากจะเคลมแล้ว UNESCO จะเชื่อคุณเลยมันก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ข้างบ้านซุบซิบนินทากันแล้วก็จะมาเชื่อกันอันนี้มันก็ไม่ถูก อย่างกรณีนี้ครับสงกรานต์เขาก็อยากจะได้เช่นกัน ก็คือไปขอต่อไปยื่นต่อ UNESCO เรื่องของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ถึงขนาดเอาพระไปด้วย แล้วก็สวดคาถาบาลงบาลีอะไรไม่รู้ครับงอมแงมงอมแงมก็นั่นแหละต่างๆ นานา ก็เชื่อว่า UNESCO นี่อาจจะมีปวดหัว คือพูดปากเปล่ามันไม่มีหลักฐานเนี่ยมันก็ไม่ได้ หรือพูดด้วยพูดด้วยเอาพระมากล่อมด้วยหรืออะไรต่างๆ แล้วมีหลักฐานแต่หลักฐานมันก็ไม่รัดกุม สมมติว่าเขามีหลักฐานมาอย่างนี้ แต่ว่าของเรามีหลักฐานชัดเจนกว่านี้ว่ามีมานานกว่าเนี่ยคุณก็จะมาอ้างว่าเป็นของตัวเองมันก็ไม่ได้นะครับผมที่แน่ชัดๆเลยก็คือเขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยดังนั้น ถ้าเกิดว่าตามสื่อต่างๆ หรืออะไรเนี่ยที่มันมีหลักฐานปรากฏมาเก่าก่อนเลยว่าของเรามีมานานกว่าแล้วเขาเพิ่งมาแยกตัวจากเราแล้วเขาก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมันก็กระไรอยู่ ยิ่งเดี๋ยวนี้ภาพ เอ ไอ มีเนี่ยก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับไม่รู้ว่าจะมีหลักฐานปลอมหรือว่าอะไรหรือหรือไม่ แต่แน่นอนนะครับว่าก็ต้องดูตามข่าวตามข่าวตามเว็บหรือว่าอะไรต่างๆ นานานะครับว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดใครจำได้เนี่ยเรื่องของผ้าไทยอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าถึงขนาดสื่อของเขาลงเลยเหมือนจะพยายามลงให้เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับว่าเขาเนี่ยมีหมู่บ้านหรือมีแหล่งผลิตชุดอะไรต่างๆโอ้โหปวดหัวแต่เรื่องสงกรานต์เนี่ยก็น่าจะทำให้ UNESCO ถึงกับปวดหัวเหมือนกัน แต่สุดท้าย UNESCO เขาปัดตกไปนะครับ ไม่ว่าคุณจะพูดชักแม่น้ำทั้ง สิบ ทั้ง ห้า มา หรือจะเอาพระมาสวดมาอะไรก็ตามสุดท้ายน่าจะนะครับก็คือหลักฐานมันไม่ชัดเจน UNESCO ก็ปัดตกไปเรื่องสงกรานต์ที่ทางข้างบ้านเขาพยายามจะกล่อม UNESCO นี่แหละ คือจากข้อมูลที่มีการลงไว้ใน TikTok ก็เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับว่าโอ้ยพูดสังกรานตินู่นนี่นั่น แล้วก็มีการเอาภาพมาท่องบาลีสะกดมีสวดคาถาหรือว่าอะไรไม่ทราบแล้วก็อ้างว่า สังกรานติเนี่ยอยู่ในกำแพงตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ โอ้โหว่าไปนั่นเลยทีเดียวนะครับสุดท้าย UNESCO เขาก็ไม่ได้รับฟังหรือว่าอะไรแต่อย่างใดก็น่าจะมีอาการแบบน่าจะเสียใจแหละ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเสียใจมากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะร้องไห้หรือเปล่าคือมันก็คือเป็นไปตามนั้นแหละครับตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์หรืออะไรต่างๆเรามีมานานเรามีภาพ ที่ปรากฏชัดเจนนะครับว่าเราเนี่ยของเรามีแต่ของเขาเนี่ย เคยมีน่าจะเคยมีเหมือนกันเพราะว่าเขาเคยเป็นประเทศก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเราแต่ว่าคุณจะไปนับตอนนั้นไม่ได้ <laughs> เพราะว่าช่วงที่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยคุณก็ต้องมีแบบนั้นแหละเรามีเขามีเพราะเขายังเป็นประเทศไทยแต่เมื่อแยกออกไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่มีเขาก็เคยไม่ไม่เคยมีอะไรแบบนั้นเหมือนกันเขาก็เหมือนอ่าก็คือเขาก็มีชื่อของเขาว่าโจรชนำทเมยอะไรประมาณนี้ไม่ใช่สังกรานติอะไรต่างๆอยู่ๆนะครับเมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาอยากจะใช้โจรชนำทเมยก็แน่นอนถ้าย้อนภาพข่าวภาพบันทึกหลักฐานอะไรต่างๆนานา UNESCO คงจะเห็นแล้วว่าอ้าวนี่มันโจรชนำทเมยอยู่ๆจะมาเปลี่ยนเป็นสังกรานติสังกรานติเมื่อไม่กี่ปีเลยจะย้อนเวลาไปแก้ไขเมื่อสักร้อยสองร้อยปีก่อนมันก็คงจะไม่ได้แล้วล่ะนะมันก็เป็นหลักฐานมัดตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราไม่มีเครื่องย้อนเวลากันดังนั้นมันก็เป็นไปตามนั้นเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ